สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดกกต.งานเข้าศรีสุวรรณขู่ยื่นปปช.เอาผิดฐานทุจริตหลังตีตกปม8ปีอ้างสสฟังไม่ขึ้น 22 สิงหาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติไม่ส่งเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นคำร้องเมื่อ 5 สิงหาคม โดยมีรายงานข่าวระบุเหตุผลเนื่องจากเห็นว่าสสพรรคฝ่ายค้านยื่นคำร้องผ่านประธานรัฐสภาเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 แล้วกกต.จึงไม่จำเป็นต้องพิจารณานั้น ล่าสุดนายศรีสุวรรณจรรยาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook หลังทราบมติดังกล่าวระบุข้อความว่ากกต.ตีตก 8 ปีนายกไม่ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญอ้างมีสสเขายื่นไปแล้ว มีหน้าที่แต่บ้วยเข้าข่ายทุจริตหน้าที่เช่นนั้นน่ะไปเจอกันที่ปปช.นอกจากนี้ยังมีอีกข้อความหนึ่งระบุว่าประธานสภารับเรื่อง 8 ปีนายกใช้เวลา 5 วันส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ แต่กกต.รับเรื่อง 15 วันไม่ยอมส่งรอจนสสเข้าชื่อส่งแล้วใช้เป็นข้ออ้างเรื่องนี้ไม่จบ นายศรีสุวรรณเปิดเผยว่าจะไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในวันที่ 24 สิงหาคมนี้เวลา 10 นาฬิกาที่ปปช.สนามบินน้ำนนทบุรี ความคืบหน้าล่าสุดชัชชาติยืนยันพร้อมเตรียมพื้นที่ให้กับผู้ชุมนุมแต่หากลงถนนอยู่นอกการควบคุมของกรุงเทพมหานคร 22 สิงหาคม 2565 พลตำรวจเอกอดิศงามจิตสุขศรีที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครกล่าวถึงการจัดกิจกรรมการชุมนุมที่ลานคนเมืองว่า เมื่อ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาการชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีการพูดคุยกัน ระหว่างกรุงเทพมหานครตำรวจตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตั้งแต่เรื่องของจุดคัดกรองการดูแลความปลอดภัยป้องกันผู้ไม่หวังดีมือที่ 3 การจัดกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมการห้ามพกอาวุธรวมถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในวันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคมนี้ ในส่วนของกรุงเทพมหานครดูแลเรื่องของการอำนวยความสะดวกเนื่องจากผู้ชุมนุมมีการยื่นเรื่องขอใช้พื้นที่ล่วงหน้าตามกติกาที่วางไว้ รวมถึงไม่มีการพักค้างคืนตามข้อตกลง ด้านคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่ากทม.มีหน้าที่เตรียมพื้นที่ชุมนุมสาธารณะให้ตามกำลังที่เรามีหากมีการลงถนนหรือมีการเคลื่อนที่ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงเพราะนอกเหนือการควบคุมของเราที่ผ่านมาบรรยากาศดีนะการชุมนุมไม่ได้สร้างผลกระทบกับใคร ทุกคนอยู่ในกรอบที่ดีเป็นบรรยากาศที่สร้างสรรค์ทำให้เรานั้นฟังเนื้อหาได้ชัดเจนขึ้นว่าพูดเนื้อหาเรื่องอะไร อย่างไรก็ตามคิดว่าที่ผ่านมานั้นน่าจะมาถูกทางแล้ว ในการเตรียมพื้นที่ชุมนุมให้แต่เหตุการณ์ 23-24 สิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องมีการเตรียมหลายหน่วยงานเพราะอยู่นอกการควบคุมแต่ขอขอบคุณผู้ชุมนุมที่ให้ความร่วมมือไม่มีการค้างคืนตามข้อตกลงเนื่องจากพื้นที่ต้องมีการทำความสะอาดและมีผู้อยู่อาศัยโดยรอบจำนวนมาก ทั้งบ้านเรือนประชาชนร้านขายของวัดโรงเรียนจึงต้องอลุ่มอล่วยและดูแลซึ่งกันและกัน ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการประเมินสถานการณ์ช่วง 23-24 สิงหาคมนี้อย่างไรบ้างจะส่งผลกระทบสร้างความเสียหายในช่วงที่กำลังจะเปิดประเทศหรือไม่คุณชัชชาติกล่าวต่ออีกว่า ไม่อยากให้มีความรุนแรงเราเพียงต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีที่สุดเพราะสุดท้ายสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราคาดการณ์ไม่ได้แต่อยากให้ เป็นไปในทิศทางที่ไม่รุนแรงและจะพยายามดูแลประชาชนให้ดีที่สุดความคืบหน้าล่าสุดพุทธอิสระถามรู้ได้ไงว่าเป็น FC นายกตู่เผยผู้นำต้องไม่โกงไม่ชักศึกเข้าบ้าน 21 สิงหาคมพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook หลวงปู่พุทธอิสระ ตอบคำถามของผู้ที่สอบถามเข้าไปว่า เห็นว่าเป็น FC ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงอยากถามเรื่องพลเอกประยุทธ์ควรจะอยู่ต่อหรือไม่ เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่านายกจะอยู่ต่อในอำนาจได้ไม่เกิน8ปี พุทธอิสระได้ตอบว่า คุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันเป็น FC นายกตู่หรือเอาอารมณ์คุณเป็นตัวกำหนด ชี้ว่าใครจะเป็นฝ่ายไหน สิ่งที่คุณถามฉันมาบอกตรง ไม่เคยอยู่ในสมองเพราะฉันคิดอยู่เสมอว่าใครจะมาเป็นผู้นำบ้านนำเมือง ต้องไม่โกงรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จงรักภักดี ทำเพื่อชาติประชาชนอย่างแท้จริงและสิ่งสำคัญต้องไม่ชักศึกเข้าบ้านอย่าทำให้ประเทศเหมือนยูเครนและไต้หวัน ส่วนที่คุณถามมานะว่า นายกจะอยู่ต่อไปได้หรือไม่ ด้วยเงื่อนไขทางรัฐธรรมนูญฉันขอตอบตามมุมมองของคนไทยคนหนึ่งที่คิดเหมือนกับทุกคนว่าอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ฉันจึงมีสิทธิ์ที่จะมองในมุมของฉันว่า คงต้องถามคุณกลับไปเช่นกัน ตอนที่ลุงตู่แกมาเป็นนายกน่ะในรัฐบาลคสช.รัฐธรรมนูญปี 60 ได้ประกาศใช้แล้วหรือยังรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เมื่อประกาศใช้แล้วมีผลบังคับใช้ย้อนหลังได้ด้วยหรือไม่ คุณช่วยตอบสิ่งที่ฉันสงสัยให้เข้าใจด้วย แล้วจะตอบในคำถามของคุณต่อไปพุทธอิสระ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองเส้นตาย 23 สิงหาคม 2565 คณะรักษาความสงบแห่งชาติก่อการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองล้มประชาธิปไตยเมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐาธิปัตย์มีอำนาจและสิทธิขาดสูงสุดในการบริหารแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียวจนร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเสร็จสิ้น ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ 24 สิงหาคม 2557 จากนั้นเมื่อ 9 มิถุนายน 2562 ก็ได้รับการแต่งตั้งอีกครั้งและดำรงตำแหน่งมาถึงปัจจุบัน โดยนักกฎหมายต่างชี้ว่าจะครบกำหนด 8 ปี ในเวลาเที่ยงคืนของที่ 23 สิงหาคม 2565 นี้ รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 มาตรา 158 วรรค 4 บัญญัติว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีตัวบทสำคัญที่บัญญัติในมาตรา 264 กำกับด้วย ที่ผ่านมามีการเคลื่อนไหวเรียกร้องอย่างต่อเนื่องให้แสดงความรับผิดชอบและเคารพกฎหมายสูงสุดด้วยการหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ ถ้าพิจารณากระแสสังคมขณะนี้ น่าเป็นห่วงพลเอกประยุทธ์จะถูกจับตามองว่ายังคงพยายามอยู่ต่อโดยอาศัยช่องว่างและช่องทางใดๆหลบเลี่ยง หรือการตีความใดๆที่มิชอบกับเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ ฝ่ายที่เห็นว่าครบกำหนดวาระ 8 ปี ในวันที่ 24 สิงหาคม 2565 นี้ ยังเสนอประเด็นที่แหลมคมว่าถ้าหากพลเอกประยุทธ์ยังคงปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะรัฐมนตรีต่อไปประเทศชาติจะสุ่มเสี่ยงต่อความเสียหายมหาศาล ดังนั้นระหว่างรอเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยในประเด็นดังกล่าว สมควรแสดงความรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาให้ชัดเจน ระยะเวลาหลังจากนี้การสั่งการข้อราชการหรือการบริหารราชการแผ่นดินใดๆจะมีผลทางกฎหมายหรือโมฆะยังเป็นข้อสงสัย รวมถึงความชอบธรรมต่างๆที่เคยได้รับตลอดจนความเชื่อถือเชื่อมั่นในฐานะนายกรัฐมนตรีก็มีแต่ลดน้อยลงถอยลงไป ขณะเดียวกันการต่อต้านก็ยิ่งรุนแรงซึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจ